ก็สวัสดีครับผม FinNaRey Gamer ตามเคยนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำแบบ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนี่ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้บอทนะครับผม บอทตัวนี้ บอทห้องคำสอนเพลงนะครับผม วิธีใช้นะครับผมไปห้องไหนก็ได้ห้องหนึ่งสมมติผมไปห้อง4ผมก็เขียน 001p ตามด้วยชื่อเพลงนะครับอย่างเช่นเอาเพลงรักเหงาเหงา ขึ้นมาละเห็นนะ อันนี้คือคำสั่งเพลงครับผม 001p ก็คือ p หมายถึงว่าตัวเล่น ถ้าผมจะฟังบอทอีกตัวหนึ่งก็ 001p แล้วก็เอาชื่อเพลงอื่นหรือจะเป็นลิงก์ก็ได้ครับผม ผมจะฟังเพลงนี้ใช่ไหม ก๊อปลิงก์นี้มา หรือว่าก๊อปจาก YouTube เอาก็ได้ครับ ได้มาละเห็นไหม วิธีให้บอทยกเลิกนะครับผมพิมพ์คำว่า 002s เพื่อข้ามนะครับผม แต่ถ้าจะข้ามก็คือต้องมีคนโหวตประมาณ3คนนะครับผมถึงจะ ข้ามได้นะครับผม แต่สำหรับผมที่เป็นแอดมินก็ลองพิมพ์ SS ได้ครับผม อะไรประมาณนี้ ถ้าจะให้บอทออกก็พิมพ์ 002 dis โอเค dis เป็น1ตัว dis ไป2ตัว วิธีการใช้นะครับผมถ้าผมจะฟังเพลงซ้ำใช่ไหมP แล้วก็ เอาเพลงขอโทษ อันนี้ยังมีคนใช้บอทอยู่นะครับผม ก็ไปที่ห้อง ไปที่บอทตัวอื่นเลย เสร็จแล้ว004แล้วก็ลูปนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ก็มันใช้ได้ไม่ได้ น่าจะไม่ได้นะ004 L ไม่ได้ งั้นเราก็ dis เข้าไป ติดไม่ได้ S โอเค skip เรียบร้อย งั้นแสดงว่า001ได้ ขอโทษ แล้วก็เอาเป็น loop เพื่อให้มันเล่นซ้ำ อันนี้คือคำสั่งเล่นซ้ำนะครับผม ประมาณนี้เพื่อทำการเล่นซ้ำ อย่างน้อย3ชั่วโมง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผม สำหรับบอทตัวนี้ บอทห้องผมก็จะมีตัวนี้นี่ 0.06 ต่อไป 004 นะไอ้005 นะ ขอโทษ โอเค อันนี้ผมจะออก
ฉันอาจทำสิ่งที่ไม่ดีไป ก็รู้
นี่ใช้งานได้ปกติต่อไป 006 นะครับผม โอเค ตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้เป็นตัวต้องเป็นเท เรียบร้อยแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ